สวัสดีจ้าเช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัดลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตรเช้ามื้อนี้ยายหัดพามาชมบรรยากาศซื้อขายสอบถามราคาวัวอยู่ตลาด บ้านนางัวอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อสิได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเดี๋ยวยายหัดสิพาไปรอสอบถามนะพี่น้องเนาะ ว่าเช้ามื้อนี้เพิ่นซื้อขายกันแบบใดราคาเป็นแบบใด หลังสงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวยายหัดสิพาเลาะไปสอบถามเบิ่งเนาะพี่น้อง ว่าราคาเช้านี้มันเป็นแบบใดตลาดบ้านนางัวเปิดทุกเสาร์วันอาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสิเข้ามาซื้อมาขาย ก็ให้มาแต่เช้าอย่ามาสาย เดี๋ยวยายหัดสิพาไปรอชมบรรยากาศ ยายหัดสิถามเบิ่งราคางัวแม่นางน้อยเนาะพี่น้องเนาะ งัวแม่นางน้อย สูงอยู่ประมาณเมตร20
เอาโคมนี่ไปได้
เมตร
ว่าเดี๋ยว 16
22 23 เปิดเท่าไหร่
เปิด17ครับ
เปิด17
แม่ลูก
เปิดไว้17ใส่แม่
นี่แม่มัน
แม่ลูก
ครับ
สองตัวบ่ 17สองตัวบ่ 17,000สองตัว17,000ว่าซั่นพี่น้องสภาพตัวนี้เด้สันแยกบ่
แม่นสมเลยเด้ สองตัวครับ17,000 แยกครับ11,000
11,000ตัวนี้
ตัวนั้น8,500
ถ้าแยกตัวนี้หมื่นกับ 1,000พี่น้องนี่หมื่นกับ 1,000แต่ถ้าเอาไปทั้งสองตัวนี่17เนาะ
ครับ
17และตัวนั้นนั่น8,000ถ้าเป็นแยกกันนะ
8,500
8,500ถ้าแยกเด้อพี่น้องเด้อถ้าแยกนั่น แม่เพิ่นนี่8,500เนี่ย ลูกนั่น11,000
ครับ เป็นเท่าไหร่ล่ะบัด 8,500ก็ 17,000
11,000 เป็นเท่าไรเป็นเท่าไร
19,500 เด้อบาท
โอ้ แตกต่างเด้อพี่น้องเด้อ ราคา ได้แม่จะคมจักตัว
เอามา6ตัวครับ
หกตัว
กลายเป็นตัวหนึ่ง
ขายไปตัวหนึ่ง
ยัง5บัด
ยังหา แม่นี่เด้บัดนี้
แม่นี่กับลูก14,000ครับ
ใส่ลูกเพิ่น
อันนี้ลูกเพิ่น
ตัวผู้น่ะบ่
บักแว่
พี่น้อง
ลำสัน
<laughs> 14,000
ครับ
ราคานี่ต่อรองได้บ่
ต่อได้ครับต่อได้
ราคานี่ต่อรองได้พี่น้อง นี่เพิ่นเปิดไว้ 14,000 ตัวนี้17,500พี่น้องป้าตัวนี้สูงใหญ่เด้อพี่น้อง17,500เนาะ
ตัวนี้17,500 ครับ ครับผม
นี่17,000กับ500สูงอยู่ประมาณ145บวกพุ่นละพี่น้อง ความสูงเพิ่นงามๆอยู่พี่น้องของหอยเน็ตเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็ให้โทรหาหอยเน็ตเดี๋ยวสิขอเบอร์ติดต่อให้ขอเบอร์ติดต่อจ้า
061ครับ
061
051
051
0907ครับ
0907สนใจโทรหาหอยเน็ตได้เลยเด้อจ้าราคาก็ต่อรองได้พี่น้อง
ส่งฟรีครับ
ส่งฟรีจักโลเนาะพี่น้อง
120 เมตร
120 เมตรไปสันฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ
มัน100 เมตร100 โลได้100 เมตร
100 เมตรว่าสั่นพี่น้องอ้าวสนใจโทรหาหอยเน็ตได้เลยจ้า คือใหญ่คืองามดีนะของไผล่ะพ่อนี่ ใหญ่พี่น้อง ของไผล่ะพ่อนี่
บ่หูจักเลยครับว่าหอยคนรอๆครับ
บอกคนละล้อมบอกเปิดเท่าไหร่เนาะจ้ะนี่
ได้75,000
ตัวเดียวบ่
มันนี่ละ
ทั้งสามนี่บ่ 75,000ได้แยกอยู่บ่คะ
แยกกันแยก
แยกก็แยก
แม่นางมัน40,000 30,000
แม่ ตัวนี้แม่ลูกนี่เท่าไหร่ก็
ได้35
35เนาะถ้าแม่นแยกเนาะ ถ้าทั้งหมดนี่75,000
ครับ
ถ้ายกไปทั้งสามนี่75,000พี่น้องนี่
ราคาต่อ
ราคาต่อรองได้เนาะ ราคาต่อรองได้เฉพาะตัวนั้น40,000เฉพาะแม่นางนี่40,000เด้อพี่น้องเด้องามเด้อพี่น้อง แม่บักใหญ่สูงอยู่ประมาณ150บวก150บวกได้เนาะพ่อเนาะ
ได้ครับ106เกือบ106
เกือบ106แม่นบ่เกือบ160เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าบ่ได้วัดเฮาวัดด้วยสายตาพี่น้อง ราคาก็ต่อรองได้พี่น้อง แต่ว่าเฉพาะแม่นางนี่40,000แม่ลูกนี่ เท่าไรก็คือเฮาว่าบางหัน35เนาะ นี่พี่น้อง ถ้ายกก็สิถืกแน่เนาะ
โทรมาคุยได้
โทรคุยได้เนาะพ่อเนาะ นี่ งามๆเด้พี่น้องสูงใหญ่เบิ่งเดี๋ยวยังใหญ่หาสิย่างอ้อมให้เบิ่ง ความหูน่ะเพิ่นบ่ได้ผูกเลยเด้พี่น้องตัวบักใหญ่เบิ่งเหงาหางโลดพุ่นน่ะ ปาด งามคักงามคัก
จักบาทนี่
ขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
065
065
293 293
293
9213
9213
ห้อยสุพีวานอนครับ
ห้อยหยังก็
ห้อยสุพีวานอนครับ
ห้อยสุพีวานอนเด้อพี่น้องเด้อสนใจโทรหาห้อยสุพีได้เลยจ้างามๆพี่น้องตูบากใหญ่ โอ้ยค่ะ อันแม่เพิ่นนี่ได้ลูกสองตัวนี่บ่
ครับ
แต่ว่าตอนนี้
ตัวที่สามทับแล้ว
ทับแล้วแม่นบ่
ทับ ได้เดือนกว่า
ตัวที่ อยู่ในท้องทับแล้วเด้อพี่น้องเด้อได้เดือนกว่าว่าซั่น อยู่ในท้องทับแล้วเอาสนใจโทรหานายห้อยสุพี่ได้เลยเด้อจ้านี่เพิ่นอยู่ว่านอนเด้อบ้านเพิ่นเด้อโอ้งามคักพี่น้องงามคัก
เอาถอยถอยถอย
ขายเบิดแล้วบ่นี่พ่อเฟือง
ขายเมื่อไหร่นั้น
ขายเบิดแล้วว่าซั่นพี่น้อง บรรยากาศซื้อขายต่อรองราคาวัวพี่น้อง เอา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 หนีเด้อหนีเด้อหนีเด้อ ของไผล่ะ ของตายันโอ้ยของพ่อใหญ่ตา เอาเอาเอา หาสิถามแม่ลูกพี่น้องแม่ลูกลูกตัวแม่
แม่ลูกครับแม่ลูก
แม่ลูกลูกตัวเมียนะพ่อเนาะ
ครับผม
เนี่ย
เปิดไว้30,000เนี่ยครับ
เปิดไว้30,000พี่น้องนะลูกเพิ่นนี่ แม่ลูกลูกโตแม่เปิดไว้ 30,000 แม่เพิ่นสูงอยู่ประมาณ
ต่อรองได้หลาย ผมว่าเนื้อแน่นๆเลยครับ
สูงอยู่ประมาณ135บวกได้อยู่พี่น้องนี่
ครับผม
งามๆได้อพี่น้องเบิ่งลูกพุ่นน่ะ
ลูกบอกซีไว้
ลูกซี่ไว้ ละ
35,000
35,000ราคาต่อรอง
30,000 30,000เบ้า30,000นี่แหละจะว่า
เบิ่งดูล่ะ สา
เขาซื้อ
30,000 30,000พี่น้อง30,000บ่แม่น35,000ได้ 30,000 ทวนทวน
เฮ้ยเอาไปส่งซาลาเล่นะเฮ้ย
ราคาต่อรองได้อีกบ่พ่อ
ได้ครับได้
ราคาต่อรองได้อีกเด้อพี่น้องเด้อ ราคาต่อรองได้อีกเบิ่งดูพุ่นน่ะตัวบักใหญ่
ลูกตัวแม่
ลูกก็ลูกโตแม่พร้อมพี่น้อง
เบอร์โทรก็087
087
255
255
1017สวัสดีครับ
1017สนใจโทรหาพ่อเฟืองได้เลยเด้อพี่น้องเด้อนี่
ครับผมครับผม
สนใจโทรหาพ่อเฟืองเลยเลยพี่น้องนี่งามๆเลย แม่ลูก โอ้คักคักตลาดบ้านนางัวเปิดทุกเสาร์วันอาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อ เปิดทุกเสาร์วันอาทิตย์ผู้ใดสิมาซื้อมาขายกะ ให้มายามมื้อเช้าพี่น้อง แม่ลูกลูกตัวผู้นี่เปิดเท่าไหร่ก็พอนี่ราคาเปิด
เปิด
22,500แม่ลูกลูกตัวผู้พี่น้อง เปิดไว้22,500เนาะ ราคาเพิ่นเปิดไว้เด้อพี่น้องเด้อนี่ ต่อรองได้อีกบ่
ได้
ราคานี่ต่อรองได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อราคายังต่อรองได้อีกอยู่นี่
ซับแปด ให้ซับแปดแล้วเด้อตาวีเด้อ ให้ซับแปด
พ่อวีขอเบอร์โทรเนี่ย
0807
0807
61
61
0251
10
0251
เอาไหม เริ่มไหม
08
08
07
07
61
61
0251
0251นี่พี่น้องสนใจโทรหาพ่อวีได้เลยเด้อจ้านี่ แม่ลูกลูกโตผู้ ยังงามๆอยู่พี่น้อง แม่เพิ่นสูงอยู่ประมาณ140ได้อยู่พี่น้อง
22
ต่อรองได้สนใจโทรหาพ่อวีได้เลยเด้อจ้า สวัสดีจ้าพ่อท่าน
สวัสดีครับ
ของพ่อบ่นี่
แม่นครับ
เปิดเท่าไดพ่อนี่
เปิด22
เปิดไว้22,000นะพ่อเนาะ
ครับผม
นี่พี่น้อง ราคาเปิดไว้22,000สูงอยู่ประมาณ140บวกพุ่นละพี่น้องนี่ งามๆเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งขาเบิ่งแข้งเพิ่นโลดเพิ่นได้งัวงามมามื้อนี้พอท่านได้งัวเลี้ยงได้พี่น้อง นี่งามๆราคานี่ต่อรองได้บ่พ่อ
ต่อรองได้นิดหน่อย
ราคานี่ต่อรองได้นิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ไก่เด้อบ่ได้ไปส่งไก่เด้ออย่าไปบอกให้กันไปไกลเลยเด้อ โอ้ยอาทิตย์นี้ศรีสะเกษ
พ่อ
โอ้ย
พ่อเพิ่นว่าบ่ได้ส่งไกลได้พี่น้องนี่เพิ่นว่าส่งได้แค่ใกล้ๆกันทางไกลแล้วเอารถมาเอารถเป็นบ่พ่อ
แม่น คือหมดค่าน้ำมันพร้อม500
แม่นบ่ นั่นเพิ่นว่าทางไกลเพิ่นสิเติมน้ำมันให้พร้อม500ว่าซั่น
โอ้
งามเด้อพี่น้องเด้อนี่ ขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า086
849 002
0849002สนใจโทรหาพ่อท่านได้เลยจ้า ห้อยวนเบิดแล้วบ่เจ้า เลี้ยงพี่น้องงัวเลี้ยงงามๆเลยนี่ ของหอยม่วนเปิดไว้16เปิดไว้16,000พี่น้อง ราคาต่อรองได้บ่จ้า ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องสูงอยู่ประมาณ140อยู่นะ
145
145
วัดมาแล้ว
<laughs> วัดมาแล้วพี่น้องเพิ่นว่าสูง145เนี่ย งัวแม่สาวงัวเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้องามๆเด้อพี่น้อง สวยๆเลยจ้าเบิ่งขาเบิ่งแข้งเพิ่นโลด งามงาม ราคานี่ต่อรองได้แม่นบ่ ราคานี่ต่อรองได้ว่าสั่นพี่น้องนี่ สนใจโทรหา หอยม่วนเด้อพี่น้องเด้อขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
098
098
685
685
0338
0338สนใจโทรหาหอยม่วนได้เลยเด้อจ้านี่ โอ้งามงามพี่น้องงามงามของ หอยม่วน แม่นของเจ้าวะ เปิดเท่าไหร่ 40,000พี่น้องเปิดไว้40,000ความสูงเพิ่นเท่าไหร่เนาะนี่เนาะ เบิ่งเพิ่นสิแทกพี่น้อง ขวด
130ประมาณ37
ร้อยประมาณ137พี่น้องนี่งามงามเมื่อเงาหางโลดเงาหางเงาบักใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ40,000นี่ต่อรองได้บ่นี่ห้อยเพิ่น
ได้เบิดมือ
ราคานี่ต่อรองได้เบิดมือว่าซั่นพี่น้องงัวเลี้ยงงัวงามเพิ่นเด้อนี่พี่น้อง งามงามสวยๆเลยพี่น้อง มึงหน้ามึงตาโลดเดี๋ยวยายหันยางออกให้เบิ่งคักๆนี่พี่น้อง สวยๆนั่นก็แม่นบ่
แม่ลูกแม่ท้องพร้อมนี่
แม่กระท้องพี่น้อง แม่ลูกลูกโตแม่ ท้องความท้องได้จักเดือนแล้วนี่
ท้องก็ เพิ่นว่า7 เดือนเขาว่ามัน6 เดือนกว่า
บ่ โอ้เจ้าของเก่าว่า7 เดือน แต่ว่าหอยวนว่าประมาณ6 เดือนกว่าๆนี่แหละพี่น้อง
เพราะว่าลูกมันข่อยไล่เบิ่งแล้วเนี่ยเพิ่นว่ามันออกได้เดือนกว่าเขาสมบัติ
ป๊าด เบิ่งเงาหางโลดพี่น้อง
ลูกมันข่อยไล่เบิ่ง8มันออกวันที่8เอาออกกันเดือน10เนาะ
ถึงว่าเขาบ่ได้เอาออกคอกจักเทื่อบ่นี่
หัวเขาบ่ได้ออกคอก
เนาะ
แต่ว่าเล็บยางปกติดี
ย่างปกติแม่นบ่
เออเขาจะเอาออกลามอยู่แต่ว่าหัน
ไอ้โอ๊ตเท่าไหร่แม่ไหนโอ๊ต
นี่ละ เท่าไหร่เกาะ หอยวนเท่าไหร่เกาะ
45,000
45,000ราคาเปิดไว้พี่น้อง45,000นี่แม่ลูก งามเลยพี่น้องของหอยวน งามงามราคาก็ต่อรองได้เนาะหอยวนเนาะ
ต่อได้อยู่
45,000เด้อพี่น้องเด้อ
แม่กระท้องสมลูกพริกแดงนั่นใบหลอด
เอา แม่ นั่นสมลูกพริกแดงไว้ว่าสั่นพี่น้องอามาขอเบอร์ติดต่อ
085
085
643
643
5887
5887สนใจโทรหาหอยวนเลยเด้อพี่น้องเด้อ
เอาค้อน เอามีดตัดจัดบาทเดียวก็ได้
เล็บอ่ะนะ พี่น้อง เขาบ่ได้เอาออกคอกพี่น้อง แต่ว่างามงามพี่น้องงามงาม เอาสนใจโทรหาหอยวนได้เลยเด้อจ้า
700เนี่ยจะได้ไหม
บรรยากาศต่อรองราคาพี่น้อง
ก็ขอสิเอา700เอาอยู่บ่คนสิขาย คนขายคนออก ขายเขาเอา700เอาอยู่บ่ น้องขอ เรื่องพูดตัวนี้18ได้3ตัวนี่ มัน700น้องขอ เอาแล้วแต่ว่าตัวนี้แล้ว
น่า
3ตัวนี้มันซื้อเท่าไหร่
ต่อรองกันได้เด้อพี่น้อง
ว่าตัวนี้ฝาก
นี่แหละบรรยากาศชมบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศ
เอาได้
ต่อรองราคา
อ้าวบ่ ตะกี้
ข่อยว่าแกเมื่ออยู่แล้วแม่นี่
งาน เดี๋ยวบ่แก่หรอก อย่าเฝ้าโหนอย่าเฝ้าออกมา
อย่าพึ่งเมื่อพง อย่าพึ่งเมื่อ ป้าไปใช้ด้วยนี่
เสียนัดเสียนัด สู่แม่เกียง
ลูก 68นะเมื่อกี้นี่
มีใบหลอดพร้อม
เออลูก68
ไปญาติยังเกียงเขาน่ะ
ของหอยวนลูก68ว่าซั่นพี่น้องเพิ่นย่างมาบอก
โอ้ยคนหน้าตาจะเบียกินอึ่งเนาะ
นัดจะไปอยู่กลาง
คนเป็นรูปล้อจะเบียมันกินอึ่งวะนี่แม่
โว้ย
หน้าตาดีดีติ
เออหน้าตาดีดีมันกินอึ่ง
มาสิไปมาหาหัวหน้า
ลุงเจ้าบาทพง ลุงเจ้าบาท